สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับบายนี่ส พาโชคกับมาที่วัด นิทัศนาไร่บ้านนายมครับ มากราบนมัสการปู่บ้านนายมครับ มากราบนมัสการปู่ 510เนี่ยแหละครับก็พอดีปู่เล่าว่าเราฝันดีครับ พี่น้องครับเมื่อนี้เราฝันดีเราบอกว่าชุดนี้จัดได้เลยว่าสันครับ พี่น้องครับงวดนี้คักก็ฟันธงว่าสันละว่าครับคักก็ฟันธงคือ ชุดนี้กับบนล่างเลยครับ เพิ่นเล่าบอกว่าบนล่างเลยว่าสันเขามาบอกคักแล้วว่าสันครับ เขามาบอกคักแล้วว่าสันชุดนี้บนล่างเลยครับจึงได้กับพี่น้องเอาไปวิเคราะห์เอาเด้อครับ เด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันปูบอกว่าบ่ต้องล่องว่าสันจัดเลยว่าสันเขามาบอก ปูบ่ปูบอกว่าเขามาบอกเราเลยบอกว่า ชุดนี้ได้แน่นอนว่าสันครับ มาแน่นอนว่าสันครับเพิ่นว่าเว้าไทยพร้อมว่าสันชุดนี้นี่ มาแน่นอนเว้าไทยพร้อม คนที่มาบอกว่าว่า ชุดนี้มาแน่หลวงพ่อว่างั้น อยากได้รถอยากมีบ้านให้ซื้อเอาเลยครับ อันนี้ก็ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยครับ พี่น้องครับ ทุกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันครับพี่น้องครับ เป็นจังไดกับพี่น้องก็ลองมาฟังเบิ่งครับ ปู่เพิ่นสิเว้าว่าจั่งใดครับ ตามส พาโชคมาครับ พี่น้องครับ
เนี่ยงวดนี้เด้อญาติโยมเด้อสาธุสาธุก็คือเขามาใหม่ก็เขามากับตัวเดียวอันเสร็จฟันธงฟันธงแบบอยากได้หยังก็ซื้อเอางวดเนี้ยฟันธงให้ใคร
กราบนมัสการค่ะปู
ปู
มาบอก
ปูฝันบอกปูเป็นนิมิต
ฝันน้ำแล้วก็มาเห็นโตน้ำ
อืม โอ
คือถ้าพอเกี่ยวก็เจาะไข่ไอ้ไข่ผู้เดียว
้ อืม
เฮ้ยฝันอะฝัน ใครมาบอกว่าที่หากับผมว่าจะบอกรายละเอียดให้เธอแรกผมบอกรายละเอียดแล้วมันก็สิวัด
ครับครับ
ไปพอด
ครับ
จ้าจ้าปู
เอ่อวันนี้ก็ได้มาเปิดโทรศัพท์
ครับ
ก็ได้เห็นเลขสี่หาน้ำอ่าใครก็บอกสี่หาแล้ววันนี้มันก็เคยเลขสี่หาเนี่ยเนี่ยปูตัวนี้ละว่าสั้นเนี่ยอันนี้ก็นางเบิ้งโทรศัพท์ด้วยเนี่ย
อืม อืม
ตัวนี้ละว่าสั้นเสียงไอ้ไข่
ที่หาแล้วจี
อืมสี่หาตัวเดียวว่าสั้น ก็คือสี่ห้าแปดสี่สี่แปด
แปดสี่สี่แปดมันเป็นสองตัวตัวนี้ปูนบ่
เออ เป็นทั้งตัวก็คือสี่ห้าห้าสี่เห็นละก็คือเป็นสี่โต
สี่ห้าสี่ โอ้ขากลับแล้วมันเป็นสี่ตัว
เป็นสี่คู่เนาะค่ะ
เออเออนั่นแหละ
ค่ะกลับเอาเนาะ
ว่านี่เรียกก็ถือว่ามันบอก
อืมปูมั่นใจคักมันบ่ปูสุดนี่
มันใจก็คือบัดนี้สี่ห้าบัดนี้มันว่าเป็นรอบสองเลยเนี่ย
อืมโอ้สี่ห้านี่มันสองเทียแล้วมันบ่ปูมาซ้ำอีกมันบ่
อืมอืม อืม
อืม
อันนี้แปดสี่สี่แปดได้ปูบัดนะมันเป็นจั่งไงแปด
แปดสี่สี่แปดคือเหมือนโยมแม่เหมือนนั่นละ
อืมเพิ่นเห็น
อืม
เหมือนเห็นแม่ละ
แม่เนาะ
แม่ก็อายุแปดสี่
ครับ ปูก็เลยมั่นใจเลขชุดนี้ที่
อืม ไม่ต้องหันใจก็คือตัวสี่หาว่าใครมาบอกบอกนี่นะพ่อนางโยกก็บอก
อืม
ได้ยินเสียงเลยบ่ปู
บอกเส้นตัวเป็นเป็นน้ำเลยเออบอก
ได้ยินเสียงเลยมันบ่ปู
เออได้ยินเสียงเลย
โอ้ปูว่าได้อันนอนแม่นบ่ปู
อืมก็เคยอันนั้นมันก็ฝันแล้วฝันว่ามาบอกแล้วสี่หานั่นแหละ
อืม
อ๋อ
วันนี้ก็เลยจับโทรศัพท์
ครับผม
เห็นสี่หาเห็นหาอะไรตัวนี้ละว่าท่าน
โอ้มา
อืม
อืม
ซ้ำว่าอั่น
อืม
จับปูจับโทรศัพท์ขึ้นแล้วว่าตัวนี้ล่ะวางที่บ่
อืมเออ เออตัวนี้ละว่าท่านมันก็คือนาสนอยู่ที่โยมเอ๋ย
จ้าจ้าโอ้ฟังปูเว้าเด้อ
อืม อืมสี่หาตัวนี้
ที่
เป็นแต่ร่องเบิงอยู่
เรียกคู่ก็มีแค่สองคู่เนาะ
ครับครับ
อืม
ขันกลับก็เป็นสี่คู่เท่านี้บ่หลาย
อืมอืม
จ้า
เลขสองหาง
เรียกสองหาง
เลข
เพิ่นเอิ้นเลขสองหาง
คือเรียกสี่หาเนี่ยใครมาบอกคัก
อืม
จ้า
ๆ
ครับก็เป็นห้าสี่
ที่ตัวเนี่ยปูเอ้ยว่าสันเนี่ยตัวนี้ละว่าสันห้วยมันคือคือคืออยู่ละบัดนี้แต่นะ
อืม เพื่อมาเว้าดูแท้ที่ปู
อืมพอตื่นเห็นมาก็มาเห็นอยู่โทรศัพท์
อืม
ตัวนี้ละว่าสัน
ยังมาย้ำว่าตัวนี้ล่ะอีกที่ปู
อืม อันนี้เคยได้ยินเสียงสดสดเลย ปูก็ว่าได้รับว่าได้นอน
โอ้บ่ได้
นั่งขึ้นเบิ้งมันเถอะอันนี้นั่ง
ครับ
โอ้ฟังเด้อพี่น้อง
มานั่งแล้วมาเปิดโทรศัพท์
อืมปูบ่ได้ฝัน
เอาเมื่อจังได้สี่หานี่จ้ะก็ได้เปิดโทรศัพท์เอาตัวนี้ละปูว่าตัวนี้ละว่าบ่ได้ว่าปูนะว่าตัวนี้ละว่าซั่น
ครับ
โอ้ตัวนี้ล่ะ
อืม
แต่ว่าได้ยินเสียงเลยบอกค่ะปู
เออได้ยินเสียง
อุ้ยคือคักคือแน่แถวบัดนี้ท่านผู้ชม
อืม คือเอา
อืม
อย่าคือว่าบ่พลาดบ่พลาดเด้อละไป
คิดว่ามันจังได้ก็บ่ผ่านบ่ปู่
อืม เออก็ได้ซื้อลอตเตอรี่ก็พอดีลอตเตอรี่มาเหมือนน่ะมันเขามาเหมือด
โอ้เขาเอามาส่ง
อืม
อืมเขามาส่งอีก
อืมปู่ก็เลยจับไว้
อืมก็มีสองใบอยู่หั่นเขาว่าปึงมากเนี่ยมาหาปูที่แรกว่าซั่น
จับไว้ อืม อ๋อ
อืมตั้งยางเข้ามาแต่กี้บ่เคยมาเที่ยบ่ค่ะปู่
อืมอืม
โอ้ เป็นเหตุบังเอิญนี่นี่เนาะ
พึ่งบ่ทันได้ขายจักใบว่าซั่น
โอ้
อืมก็เดี๋ยวเบิ่งเฮามันก็มีแต่หม่องเดี๋ยวแท้ว่าเอาหมูกูเสียเงินดีบ่มื้อนี้วะ
โอ้
อืมที่แรกว่าสิบ่เอาดอกอืมก็ไปเห็นเอาเว้าตัวเดียวก็มีตัวนั้น
อืม
อืม
ก็คือตัวรองก็คือแปดสี่ตัวเต็งก็คือสี่ห้า
ก็เลย ครับ
จีหานี่เนาะปูเนาะ
อืม
เน้นเน้นๆเลยจีหาปูมัก
เน้นเนี่ยเลยสี่ห้า
จ้ะ
อยากรวยก็ซื้อเอาแต่แล้วแต่
อืม
ครับ
อืม
นั่นแหละมื้อเช้านี่
ขันมักก็เอาเนาะปูเนาะ
อืมหันมาก็ซื้อ
อืมโอ้เลข
บ่มาก็
เลขนี่บ่ได้บ่ได้
เบิ่งเอาเรียกมันก็
บ่ได้ฝันยากตัวนี่ปู่นี่เห็นเห็นเป็นคล้ายๆว่าเห็นเลยเนาะปู่เนาะบ่ได้หลับปู่บ่ได้
บ่ได้รับ ได้ยิน
อืมนี่เรียกว่ารับ
หลับเด้ครับพี่น้อง
เห็นกับตา
ที่หานี่
สี่หาบ่ได้หลับเด้อพี่น้องไอ้ไข่มากกระซิบเลขกระซิบเดิครับ
เออ เพราะกระซิบแล้วมาบอก
บ่ได้
ห้องบอกเลยติปู่
เลยล่ะ เออบอกก็ชัดเจนทั้งทีเลย
บ่ได้กระซิบ
โอ้ห้องบอกเลยบอลมากระซิบเลยติ
เพื่อเขาบอกกันนี่ เออธรรมดามันสิกระซิบอยู่ข้างหูอันนี้เขาได้ยินเดี๋ยวฮะใครวะ
โอ้ห้องบอกเลย
อืม
โอ้ยขนคิงลูกปูเออปู
ว่าได้กระซิบวันคน
จ้ะ ให้ใครมาห้องบอกปู
นี่ละที่หาตัวนี้ละว่าซั่น
โอ้
อืม
บาดปูไปจับปุ๊บ
แล้วมันบอกไทยเรียกว่าบอกลาวคือเฮาเนี่ย
โอ้เว้าไทยติ
โอ้
อืมบอกไทยความดิ
เพราะว่าคนแถวนี้บ่มีคนเว้าไทยดีเนาะปูเนาะ
อืม
คนแถวเฮาเนาะ
เสียงเล็กน้อย
อืม
แต่ก็หัวมันเสียงของเจ้าไข่นี่ละ
โอ้คือฝันคักแต่ปูบาดนี้เป็นตะโชคตะมัน
มาคักอยู่งวดนี้คักอยู่
งวดนี้
ได้โยมไปได้ความ
มั่นใจคักเนาะปู่เนาะงวดนี้เนาะ
เอออยากได้รถได้เรือก็ซื้อเอา
โอ้ยฟังเราเด้อพี่น้อง
อยากได้บ้านได้ซองกันวางทีเด้ว่ามันโย่ให้ซื้อเด้
โอ้เพราะว่า
ก็ให้พิจารณาเอา
เพิ่นพาเว้าจังเว้าดีเนาะปูเนาะ
เพราะว่าเขาบอก
เออ
อันนี้เว้าตาม
โอ้เพิ่นพาเว้าของซั่นเลยบ่ปู่
เออเอองอจังซั่นน่ะอยากได้รถได้เรือผู้ใดอยากได้รถได้เรือได้บ้านซื้อเอาว่าซั่น
อืม
โอ
อยากรวยให้ซื้อเอาติ
้
อ้าวจังซั่นบ่ได้ไปโซ่ลอตเตอรี่หรอก
โอ้
มีสองใบ
ครับครับ
เดี๋ยวมันบอกก็บอกกันโยมสอก็โยมนวลก่อนดอกแต่เนาะ
ยังบ่ทันได้หาซื้อไว้ปู
ว่าเขาสิซื้อเด้
เมื่อนี้ล่ะสิไปหาซื้อไว้อยู่
เออเขาสิซื้อให้
จ้ะ จ้ะ
เงินผู้ใดที่ถือเรียกเสือเขามาด้วยช่วงนี้มันเถอะ
อืม
จ้ะ อืมช่วงนี้เนาะช่วงดวงดวงปูกำลังพุ่งนี่นี่
อืมอืมอืม อืมช่วงดวงของพุ่ง
จ้า
ว่าบุหันก็มันก็เน้นมาที่ให้เพิ่นนั้นเพิ่นนี้
จ้า
แต่เขามาโยงเขาบ่เชื่อ
ค่ะ เพราะว่าไอ้ช่วงนั้น
อืมเจ็ดสองเขาก็เมื่อนี้แล้วบ่บอกมันหรอก พากันด้วยหลายก็ได้คนครับนะ
กำลังนิมิต
เออกำลังเนี่ยมันเข้ามาตัวไหนใครอะนะ
อืมกำลังเข้ามาปูกำลังนิมิตแล้วครับ พี่น้องครับ
อืมอืม
แต่ว่าปูเพิ่นบ่ได้นิมิตดอกเพิ่นเห็นชัดๆฟังชัดๆกับหูเลยว่า
มา
นี่
ซั่นครับ
ห่วง
เออนิมิตแล้วนิมิตโตนี่แล้วสี่หา
บอกปู โอ
วันนี้ก็เลยลุกขึ้นนั่งเหลียวเบิ่งโทรศัพท์มันขึ้นมาสี่หา
้
อืมครับครับ
แต่วันนี้ได้จับโทรศัพท์มาก็เปิดเมืองโทรศัพท์ก็แล้วมันเป็นจังไหนมันคือขึ้นมาแต่ดอก
จ้ะ
โตนี่ละผู้ท่านเขาว่าไทยเด้เขา
โอ
โอ
มาบอกเรา
้
้
เอาตัวนี้แหละจี
ที่แรกปูนิมิต
เออ
บาดลูกขึ้นมาแล้วมาจับโทรศัพท์ ผัดมีซีหาอยู่โทรศัพท์
อืม เออเลยจับโทรศัพท์มา
จ้า
เอาตัวนี้ละสี่หาตัวเดียว
ครับ
โอ้เขาก็เลยมาว่า
เออ เต็มหน้าจอ
ตัวนี้ละ
อืมอืม
แต่ว่าแห่งเว้าไทย
ว่าใช่
เนาะปูค่ะค่ะ
เออนี่ละพ่อหลวงพ่อตัวนี้แหละ
โอ
โอ้้สาธุ
มาจากกรุงเทพพุ่นตัวหรือมาจาก
ใครอยากได้ก็ซื้อเอาอยากมีบ้านมีช่อง
โอ้ว่าจังสั่นเลยติปู
มาที่เล่นเนี่ย
โอ้ย
อยากมีรถมีเรือ
อืม ให้ซื้อเอาเลย
ให้ซื้อให้ซื้อเอาเลยดอก้
โอ พูดไทย
เออพูดไทย
อืม คือพูดภาษากลางเด้อพี่น้องเด้อเสียงเด็ก
เสียงเล็กน้อย
เสียงเด็ก
หน่อยปู
เสียง
หน่อย
ก็เลย
เด็กเสียงเด็ก
ค่ะ
อืมปูก็เลยสันนิษฐานว่าไอ้ไข่นี่แหละว่าสัน
ได้มั่นใจ
เจ้าค่ะปู
ไอ้ใคร
สาธุ
ข้องเสียเออเป็นยังบุญยรักของญาติโยมผู้อยากได้ยังสิสงความมาปรารถนาอยู่เด้อ
อืม บาดนี้ปูมันมีเอ่อแปดซีนี่แปดซีนี่ มาจังไดก็เป็น
แปดสี่คืออายุแม่
โอ้ปูฝันเห็นโยมแม่มันบ่ปู
อืมเห็นเรื่องแม่ยางน้องคน
ครับ
ยางน้ำกลน
อืม สิเป็นเด็กเคยว่าไงคือแปดสี่สิเป็นเด็กลาง
โอ้แปดสี่เป็นล่าง
โอ้
สี่ห้าสิเป็นเด็กบน
สี่ห้าบนครับพี่น้อง เอา
อืม
ฟังเอาเด้อพี่น้องปูเพิ่นนิมิต
อืม
นิมิตว่าทีหานี่บาดนี้ปูเลย ตื่นขึ้นมาเนาะจากนิมิต ปูเลยหยิบโทรศัพท์ มาเบิงผัดเห็นเลขสี่หาอยู่โทรศัพท์บัดนี้ ก็เลยมีเสียง
อืม
เอิ้นบอกว่า ตัวนี้ละจะบ้างเว้าไทย ตัวนี้แหละ ใครอยากได้บ้านได้รถก็ซื้อเลย
อืม
บางสี่ว่าสันปูว่า
อืม อยากมีหยังก็ซื้อเอา
อืม ครับบ่แมันปูเว้าเด้
อืม
อืมมันผู้
นี่ครับอันนี้
อันนี้บ่แม่นปูเว้าเด้อค่ะ
เว้าอันนี้คือความในความนี้ในความความเอ่อวันนิมิตกะบ่แม่น
ความที่เขาความนิมิตที่ฟัง ได้ยินเลยนี่จี
ได้ยินนี่เพิ่นนั่งเว้ากันอยังซี่ล่ะ
โอ้คือนางเว้ากันอยู่
อืมแต่หันบ่มีตัวตน
อืมบ่เห็นตัวตน
อืม
ได้ยินแต่เสียง
โอ้ยคือคักแท้ฟังเอาพี่น้อง
เพื่อได้มีโชคมีลาภคงสิมา
ครับ
ฟังอยู่หรอกเด้อเพื่อได้มีโชคมีลาภ
ครับครับ
นี่แหละค่ะ
เงินนี่ก็คือบ่เออ
ปูว่า
ตัวเด่น
เมื่อบ่บ่ถือแต่นั้นเพื่อก็คือก็คักเติบเงินนี่คักก็ทุกงวด
อืมเด่นเด่นเลยมันว่าปู
เด่นเลย
สี่ห้าบนตีปู
สี่ห้าบน
เดี๋ยวก็กลับไว้ในเด้อค่ะท่านผู้ชม
ก็อืมก็ไว้แน่จังน้อยปะอัน
ค่ะ
แต่สี่แปดนี่ล่างมันว่าปู
ขอบคุณว่าเออ สี่แปดนั่นล่าง
สี่แปดแปดสี่นี่ล่างเนาะ
อืมสี่ห้าคือบน
สี่ห้าคือบน
คือเจ้าไข่ไอ้ไข่ดามาห้องบอก
ครับครับเอา
ว่าใครอยากได้ บ้านได้ซองอยากได้บ่มีรถมีเรือซื้อเอาตัวนี้
จัด อืมครับ
มันผู้บอกซื้อได้เนี่ยไปตาม
ตามคำ
ความเขา
ตามความเขาเนาะครับ
อืมอืม
ตามความเขาบอกเนาะปู
ตอนนี้ปูบ่มีการฟันธงเลยเด้อครับพี่น้องฟันครั้งเดียวฟันเทียนี่เลยเทียเดียวเลยครับฟันธงแล้วครับ
เออ เออเทือเดียว
ฟันธงแล้วโค้ง
โค้งสุดท้าย
เพราะว่าปูเพิ่น
สุดท้ายแล้ว
หาซื้อเอา
มั่นใจแล้ว
เพราะว่าลอตเตอรี่ก็ซื้อ
อืม ครับปูมั่นใจคักแล้วละบาดนี้
วันนี้ไม่ได้ซื้อที่หา
ปูมั่นใจคักแล้วครับ
ที่ เออบอกต้องที่อาที่ถือรางวัลที่หนึ่งพร้อม
อืม
อุ้ยสาธุ
ลองเสียงเสียงเบิ้งซื้อเบิ้งหาซื้อเอา
ครับครับครับ
สี่หา
อืม
แต่เลขปูนี่
ลอตเตอรี่
เลขปู
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือเสียงของปูหาหนึ่งศูนย์ครับงวดนี้ปูมั่นใจร้ายครับพี่น้องครับ ปูเน้นสี่หากับสี่แปดครับสี่ห้าบนสี่แปดล่างครับสองหางครับบนล่างครับพี่น้องครับจังไดพี่น้องกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้ออันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะปูก็บอกว่า คือจังคนมาบอกนี่เราบอกว่าอยากมีรถอยากมีบ้านให้ซื้อเอารถว่าสันบนปูบอกเด้อครับพี่น้องเด้อ เป็นจังไดพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝากซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ